สามปีศาจแรดประกอบด้วย ผีฮานต้าหวัง ผีสู่ต้าหวัง ผีเฉินต้าหวัง แต่ในฉบับแปลเวอร์ชั่นแรกของพระโสภณอักษรกิจเล็กสมิตสิริกลับแปลงเป็นปีศาจควายดำ มีนามในสำนวนฮกเกี้ยนว่า ชิฮันไต้อ๋อง ชิซู่ไต้อ๋อง ซิติ้นไต้อ๋อง เริ่มเรื่องเมื่อครั้นคณะตี้เดินทางมาถึงเมืองจินผิง ที่นั่นกำลังจัดเฟสติวัลง่วนเชียวจุดโคมประทีปเป็นที่เพลิดเพลิน เป็นจังหวะให้พวกปีศาจแปลงกายเป็นสามพุทธองค์มาสูบน้ำมันกินอิ่มเอมทุกปี รอบนี้เหล่าปีศาจเห็นพระถังซัมจั๋งมาชมโคม จึงรวบตัวหมายจะจับกิน เมื่อเฮ่งเจียทราบว่าอาจารย์ถูกปีศาจจับตัวไปอีกแล้ว ก็เที่ยวออกตามหาจนพบกับเจ้าแห่งเวลาทั้งสี่ เจ้าปี เจ้าเดือน เจ้าวัน และเจ้าชั่วยาม เหล่าเจ้าแห่งเวลาต่างบอกเฮ่งเจียว่าเพราะพระถังมัวแต่เพลิดเพลินชมประทีปถึงต้องเดือดร้อน ก่อนจะบอกที่อยู่ของพวกปีศาจให้ทราบ หงอคงก็เข้าไปท้าไฝว้แต่ก็ต้องพ่ายแพ้กลับมา จึงชวนโป๊ยก่ายซัวเจ๋งมาร่วมสมทบ แต่ก็ถูกพวกปีศาจจับตัวไปอีกตามเคย หงอคงไม่รู้จะทำประการใด ก็พบกับท่านไท่ไป๋จิงซิน ไท่ไป๋จึงแนะนำให้หงอคงไปเชิญแก๊งซีบักกิมแซมาร่วมวงไพบูลย์ แก๊งซีบักกิมแซนั้นก็คือสี่เทพในกลุ่ม 28 เทพดารา คือคุยมู่หลาน หมาป่าปัตตภี เจียวมู่เจียว มังกรปัตตภี จิงมู่อัน สุนัขไม้ และโต้มู่เชีย สัตว์เขาเดียวปัตตภี เมื่อปีศาจแรดเห็นแก๊งดาวทั้งสี่ก็ต่างวิ่งเตลิดหนีกันคนละทาง หงอคงเข้าช่วยพระถังซัมจั๋งและจัดการเผาถ้ำปีศาจก่อนจะชวนดาวทั้งสี่ไล่จับปีศาจต่อ แก๊งแรดหลบไปกบดานใต้สะดือสมุทร พญามังกรจึงให้องค์ชายโหม่หวังเกณฑ์ไพร่พลออกมาดักสกัดปีศาจ ขณะเดียวกันนั้นฉีพิงต้าหวังก็ถูกเทพดาราโต้มู่เซียจับแดก ส่วนปีศาจแรดที่เหลือตือโป๊ยไก่เห็นก็เกลียดชังนัก หามีดมาเชือดปีศาจแรดทั้งสองให้ดาวดิ้นตกตามกัน มาถึงในช่วงปริศนาธรรมในเรื่องกันครับ ปีศาจแรดทั้งสามก็คือ ราคะ โทสะ โมหะ การแปลงเป็นพระพุทธเจ้าก็คือการจำแลงเป็นสะอาด สว่าง สงบในเขตสกทาคมิมรรคเพื่อล่อหลอกให้มัวเพลิดเพลินหลงไหลกับความสงบสุข ขณะที่เทพดาราทั้งสี่นั้นก็คือสติปัฏฐานสี่คือกายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา และธัมมานุปัสสนา นั่นเอง